สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดนะครับ อาอยู่ที่ สนามกีฬา สมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพามาดูกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต สวิตช์กล้องให้ใครหลาย ๆ คนได้ดูว่าวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีเนี่ยตอนนี้ เป็นเวลาประมาณ สี่โมงสิบนาทีวันที่ สิบสี่ นะครับ ซึ่งในวันกิจกรรมเราจะมีจริง ๆ หลักในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้เราก็มีการเตรียมงานไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกผมจะสวิตช์กล้องให้ดูว่าวันนี้เนี่ย เราอยู่ในงานมอเตอร์สปอร์ตนะครับมอเตอร์สปอร์ตอ่าโตต้ากาซูมอเตอร์สปอร์ตโตต้ากาซูไทยแลนด์มอเตอร์สปอร์ต สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ โอเค อากาศเย็นสบายดีครับ อากาศเย็นสบายดี เสียงชัดเจนนะครับอ่าถ้าเสียงชัดเจนช่วยกด โอเคให้ผมนิดนึงนะครับ ว่าเสียงชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าภายในงานมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับสำหรับคุณสุภากรนะครับ สวัสดีนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์กล้องไปเป็นกล้องทางด้านหน้านะครับสำหรับถ้าเวลาใครมาถึงนะครับบริเวณด้านหน้าตรงนู้นนะครับสำหรับจะมีกิจกรรมสำหรับในเรื่องของการแข่งขันสำหรับเด็กนะครับผมไม่พาไปดูอ่าโอเค มาตรงนี้เป็นจุด register นะครับหรือจุดลงทะเบียนนะครับพรุ่งนี้เช้าก็จะมีเจ้าที่มาลงทะเบียนตรงนี้ให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเข้ามาก็จะเป็นจุดแรกนะครับ ก็คือจุดในเรื่องของการทดลองขับนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีรถทดลองขับเนี่ยให้คุณทดลองขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Cross นะครับตัว Travo ใหม่นะอ่ามี Travo มาให้คุณทดลองขับด้วยนะครับ เสียงชัดเจนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มี Travo ใหม่มาให้ทดลองขับ แล้วก็มีตัว A T มาให้ทดลองขับด้วย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะมาทดลองขับก็ มาทดลองขับได้ก็น่าจะมีของที่ระลึกด้วยนะ นี่นะครับ รถจอดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วนะครับสำหรับตัว Yaris Cross อ่า Soft Fade นะครับ Soft Fade Metallic นะครับแล้ว เดียวให้ทดลองขับด้วยนะครับ แล้วก็มี สอง คันเลยนะครับสำหรับตัว Travo Travo มีให้ดูทั้งทั้งทั้งสามคันเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มีตัว a t i v ที่เป็นตัวไฮบริดให้ทดลองขับด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้สำหรับในส่วนของมุมทดลองขับนะครับอ่า แล้วหลังจากนั้นอ่าเสียงที่ตอนนี้ได้ยินนี้ก็เป็นการซ้อมนะครับ ก็เป็นการซ้อมรอบต่างๆของกิจกรรมนะครับ ตัวนี้เป็นในเรื่องของเข้ามาปุ๊บก็จะเจอทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นบูธของผู้แทนจำหน่ายเป็น Toyota Rich นะครับ ตัวนี้ก็จะมีรถโชว์อยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นอยู่ในซุ้ม จี อาร์ g a z o Racing นะครับ ก็คือเป็นตัว a t i v จี อาร์ นั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ด้านขวามือก็จะเป็น Toyota ล้านนา แต่ที่สำคัญวันนี้ผมไม่ได้พามาดูอะไรครับ อ่ะสัญญาณภาพไม่ชัดต้องขอโทษทีอ่าโอเคนะครับพอดีผมใช้มือถือไลฟ์สดให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นตัว Travo Overland นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Overland นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะเป็น Overland Plus หรือเปล่าอ่าตัวนี้เป็น Overland Plus สีขาวนะครับ ซึ่งมีให้ดูในงาน Overland Plus สีขาว นะครับอ่า ครับโอเคผมเปิดให้ดูอ้าวรถล็อกอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเปิดได้ ตัวนี้เป็น Overland Plus สีขาวนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมาดูก็มาดูได้นะครับ ที่พรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้จอดโชว์อยู่นะครับ นี่ผมเดินดูให้รอบๆสำหรับใครที่อยากดูสีขาว ตอนนี้มีเสียงเมื่อกี้เห็นสีใหม่ไปละ ตอนนี้เป็นสีขาวละนะครับ โอเค ทักทายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ อ่า ต่อมานะครับเป็น Yaris Cross รถขวัญใจมหาชนอ่านะครับ ก็มี Yaris Cross ให้โชว์ให้คุณดูด้วยนะครับ ว่าเป็นสีอะไรนะครับ เป็นสีขาว ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด มีให้ดูแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Travo เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น Travo เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นเกรดอ่า Entry นะครับ หรือผู้ล่างก็คือเกรด Premium ไอ Smart นั่นเองก็คือเกรดล่างสุดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านี่เขาเปิดให้เปิดได้ด้วยนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ซึ่งเขาบอกว่าดีไซน์คุณภาพเบาะผ้าเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็รวมตัวนู้นก็เป็น เจ็ด นิ้ว หน้าจอเรือนไมล์เจ็ด นิ้วนะครับ พวงมาลัยก็สวยงามนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นออโต้นะครับ แอร์ยังเป็นมือหมุนเหมือนเดิมนะครับ นี่คือดีไซน์ของตัว Travo นะครับ ตัว Travo ใหม่ที่เป็นตัวเกรดอ่า Smart ก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ Smart สีขาวนะครับ ให้ดูด้านท้ายนะครับ ผมไลฟ์ให้ดูเห็นๆเลยก็แล้วกันเนาะนะครับ ใครหลายคนที่อยากจะมาดูก็มาดูได้นะครับในงาน Toyota Motorsport นั่นเองนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้เป็น Camry ครับ นี่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้เป็น Camry นะครับ ตัวนี้เป็น Camry Hybrid นะครับ ยังไม่ทำความสะอาด เดี๋ยวคงจะทำความสะอาด ตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นรุ่นท็อปใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ผมขอดูล้อก่อน อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อป แต่ว่าเดี๋ยวนะครับ ผมขอก้มดูภายในแป๊บอ่า ตัวท็อปครับมีหลังคาซันรูฟขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ นี่ภายในตัว Camry นะครับ ใครที่อยากจะเห็นรถตัวจริง ๆ ทั้งหลายนะครับ ว่ารถรุ่นนี้เราจะมีได้ขับวันหนึ่งจะได้ขับจะซื้อ ก็มาดูตัวรถจริงได้นะครับ ก็มีให้ดูนะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็เป็น Corolla Altis นะครับ Altis ตัว จี อาร์ Sport นะครับ ตัว Hybrid นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ A-Type นี่เขาติดผิด เขาติดป้ายผิดนะครับ ไม่ใช่ Yaris A-Type นะครับ ตัวนี้เป็น Corolla นะครับ Corolla จี อาร์ Sport นะครับ เขาติดติดติดตัวป้ายผิดนะครับ คุณผู้ชม อันนี้เป็น Corolla Altis นะครับ เดี๋ยวต้องไปบอกเจ้าที่เขาว่าตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว A-Type นะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องพันแปดนะครับ อ่า มีการโฆษณาต่างๆไว้ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม Corolla Altis แต่เขาติดป้าย New Yaris A-Type เอช อี วี มันคนละรุ่นกันเลยครับคุณผู้ชม และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Innova นะครับ Innova ตัวใหม่ นะครับที่ใครอยากจะดูนะครับก็มาหาดูได้ในที่ในงานนี้ Innova Zenix และมาอีกที่นะครับก็เป็นกระบะ Hilux Travo ที่กำลังเปิดตัวไปเช่นเดียวกันเป็นตัว กระบะหัวเดี่ยว โฟร์ wheel นะครับ นะครับก็สวยงามนะครับตาม มาตรฐานแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับอันนี้ผมเขาล็อกอยู่นะครับ อ่ะแต่ที่สำคัญนี่คือเขา อ่า สองจุดแปด นะครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย แต่นี่ครับสิ่ง นี้ดีกว่าครับ นี้ใครสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือ บี ซี โฟร์ ครับ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ที่เป็นรถไฟฟ้า นะครับคันแรกที่นำมาขายตัวนี้เป็นเจนที่สองแล้วกันสังเกตว่าตัวไฟหน้าดีไซน์ไฟหน้านะครับตัวที่เปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมก็คือดีไซน์ไฟหน้า นะครับตัวโป่งล้อตัวนี้ที่เป็นสีดำเงานะครับซึ่งตัวเดิมเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงาแล้วก็รูปทรงเปลี่ยนไปนะครับตัวนี้อ่าไม่มีคานหลังคาข้างในแล้วถ้าเข้าไปดูข้างในนะครับแล้วก็เป็นหลังคาสีดำอันนี้เป็นสี two-tone นะครับเป็นสี two-tone นะครับล้อก็เป็นลายใหม่ นะครับขอบยี่สิบล้อลายใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถมาดูได้ที่ตัวรถที่ตัวรถจริงๆที่ในงาน อ่านะครับแล้วก็ผมก็อยากเปิดนี่เขาเปิดให้ดูข้างในได้ด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็นดีไซน์ภายในก็จะประมาณนี้นะครับมี wireless charger ที่เป็นสองตำแหน่งมีหน้าจอที่เป็นเรือนอันใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขับสี่แน่นอนเพราะมีตัว paddle shift นะครับ ด้วยจริงๆนะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ full time นะครับถ้ามันมีมันมีสองเกรดรุ่นก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ full time กับตัวที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็เกียร์แบบ shift by wire เห็นไหมครับนี่ผมกดให้ดูนะครับมีเบรกไฟฟ้าเบรกโคมีให้ครบหมดเลย ดีไซน์ภายในนะครับนี่ก็เป็นเบาะหนังนะครับอ่านี่ ใครที่อยากเห็นตัวจริงก็มาดูได้ในงานนะครับ ภายในงานนะครับมีให้ดู แต่รอบนี้ตอนแรกว่ามีทดลองขับแต่รอบนี้ปรากฏว่ารับแจ้งว่าไม่มีทดลองขับแล้วนะครับก็นี่ด้านท้าย สำหรับตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับอ่าสำหรับตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ นี่นะครับเป็นรถไฟฟ้านั่นเองคันตอนนี้ก็เป็น Travo เช่นเดียวกันมาด้านขวาก็เป็น Travo เหมือนกันนะครับ Travo เครื่อง สองจุดแปด ตัว Smart เหมือนกันตัวนี้ก็ Smart เหมือนกันนะครับนี่ดีไซน์ด้านหน้ารอบนี้ไม่ได้เอา Travo E มา ถ้าเอา Travo E มาก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับที่เป็นไฟฟ้าแต่ไม่ได้เอามารอบนี้ นะครับเป็น Travo ธรรมดา ข้ามเข้ามาข้างในนะครับมาอีกนะครับมีให้ดูหลากหลายเลยเป็น Yaris ครับ ตัวนี้เป็น Yaris นะครับ Yaris ตัวห้าประตู นะครับห้าประตูที่ใครหลายคนชอบตัวนี้ไม่เห็นสีนี้มานานแล้วนะครับต้องบอกว่าไม่เห็นสีนี้มานานแล้ว สีนี้เป็นสีออกส้มๆหน่อยนะครับนะครับน่าจะเป็นรถคันใช้งานของทีมงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เอามาโชว์ก็สวยงามดีสีหลังคาเป็นสองสีนะครับเป็นหลังคาเป็นสีดำ เป็นตัด two-tone นะครับก็เบาะเป็นดีไซน์ลายอันนี้เปิดได้ไหมครับเปิดไหมครับเปิดได้ฝั่งนู้นเปิดฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเปิดฝั่งนู้นให้ นะครับเปิดฝั่งนู้นให้ นะครับอ่าดีไซน์ลายเบาะก็เป็นแบบ เดินได้เห็นไหมครับ มีแถบผ้าเดินได้ให้ เกียร์เป็นอัตโนมัติเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ไม่ใช่เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็น Push Start Smart Key ต่อมาด้านขวามือก็จะเป็นอะไร รถเจ็ดที่นั่งครับอเนกประสงค์ Veloz ครับ Veloz ครับ Toyota Veloz ครับ ใครหลาย ๆ คนชอบนะครับว่านั่งได้สบายไกลวิ่งเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ก็สำหรับการใช้งานเดินทางเป็นแบบครอบครัว นะครับ ล็อกเช่นเดียวกันไม่ได้เปิดไว้ แต่พรุ่งนี้เขาคิดว่าน่าจะเปิดนะครับ แล้วก็ รถขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ เอ ที นั่นเองครับ ตัวนี้ เอ ที เป็นเกรดไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูให้ก่อน อ่ะ เอ ที ตัวนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัว Smart นั่นเองครับ เป็นตัวต่ำสุดของเรานะครับ เป็นรุ่นเกรดล่างสุดก็คือดูจากไหนดูจากเสาอากาศที่เป็นแบบ แท่งนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ เปิดได้ไหมไม่เปิดอีกเช่นเดียวกันนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันว่าจะยังไง ต่อมามาอีกโซนนึงนะครับ ข้ามมานะครับ ก็จะเป็น Corolla Cross ตัว จี อาร์ Sport นั่นเองนะครับ มีรถให้เลือกหลากหลายดูได้หลายรุ่นเลยนะครับที่นี่ ถ้าใครอยากดูรถครบๆต้องมาที่นี่เลย มีให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับ คุณก็สามารถดูได้ทุกรุ่น แล้วก็ดูได้ทุกรุ่น รวมถึงที่นี่ก็จะมีทดลองขับในตัวบางรุ่นนะครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น ตัว Fortuner นะครับ ตัวนี้ นะมีการติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ตัวน่าจะเป็นตัว Leader นะครับ Leader ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกรด S หรือว่าเกรด อันนี้น่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวเกรด S ใหม่ที่เขากำลังออกมานะครับ ที่กำลังโปรโมทกันอยู่ตอนนี้ หรือว่าเกรด G เนี่ยแหละ อ่า อ่า Leader เห็นไหมแต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นเกรด S หรือเกรด G นะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในได้เปล่า ถ้าเปิดได้ผมจะเปิดให้คุณดู อ่ะ เปิดไม่ได้เช่นเดียวกัน อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว G plus ครับ เพราะเป็นล้อลายใหม่ เป็นรมดำ สีดำนะครับ เป็นล้อใหม่นะครับ ก็เป็นลายรมดำใหม่ ก็เป็นน่าจะเป็นตัว G plus นะครับ ก็ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย เห็นไหมครับ นี่ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ อ่า นะครับ ก็น่าจะเป็นตัว G plus ตัวใหม่ แล้วก็กระบะแชมป์ครับ กระบะ Hilux แชมป์นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า Attractive นะครับ ตัว Attractive นะครับ Super อ่า เป็น Short Wheelbase ละกัน ตัว Attractive นะครับ ก็มีท้ายกระบะนะครับ เปิดกระบะได้สามทางนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์ตัวเดียวนะครับ ไม่มีเครื่องเสียง ตัวภายในเป็นสีส้ม โอเค ตัวนี้แน่นอนเลยนะครับ ขวามือก็เช่นเดียวกันเป็น Travo นะครับ เป็น Travo ตัวที่เป็นสีใหม่ สี Ash ครับ นี่สี Ash ออกสีเทาๆนะครับ เป็น โฟร์ wheel โฟร์ Tech นะครับ สี Ash ก็มาดูได้ แล้วก็ตัวนี้ครับ Fortuner จี อาร์ Sport สีแดงหลังคาดำครับ แดงหลังคาดำมีให้ครบเลย ใครที่อยากจะมาดูนะครับ อยากรู้ว่า ตัวรถถ้าเกิดอนาคตฉันจะซื้อรถเนี่ยจะเป็นแบบไหนนี่นะครับเป็น จี Sport เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเป็นวัสดุเป็น suede นะครับเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนสักหลาดเดินด้วยด้ายแดงนะครับหน้าจอเครื่องเสียงรองรับต่างๆพวงมาลัยต่างๆนะครับก็มาดูตัวรถได้จริงที่นี่ รอบนี้เนี่ยมีรถให้ครบเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผมใช้ว่าครบทุกรุ่นเลยก็แล้วกันคุณก็จะได้เห็นรถทุกรุ่นต่างๆแล้วก็ยังมีบูธพวกคินโตะนะครับ Toyota Racing Accessory ต่างๆนะครับก็มากมายรวมถึงในเรื่องของบูธที่เป็นพันธมิตรต่างๆและนี่อีกสำคัญนี่คืออีกสามรุ่นนะครับที่มีการนำมาโชว์ให้ดูนะครับก็คือเป็นตัว Travel นะครับเป็นตัวแต่งให้ด้วยนะครับอันนี้แต่งอะไรบ้าง เบื้องต้นก็คือเห็นได้ชัดก็คือเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กพร้อมกับยางนะครับแล้วก็แต่งออฟโรดนะครับแต่งฝากระโปรงนะครับตัวนี้สติ๊กเกอร์เป็น accessory นะครับตัวนี้เป็นอ่า Carismo นะครับตัว Carismo เห็นไหมครับตัว Carismo นะครับก็คือใส่ครอบตัวนี้เข้ามานะครับเป็นพี่อ่าเป็น accessory ของ Toyota นะครับ Toyota Carismo ชุดแต่ง Carismo ก็แล้วกันแต่ว่าเขาเปลี่ยนล้อแม็กนะครับกับเปลี่ยนยางมาให้ มีกล้องบันทึกภาพหน้ามาให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ผมไปดูให้ใกล้ นี่เป็นกล้องบันทึกภาพหน้าตัวใหม่ครับ ตัวที่เป็นเขาบอกเป็น สอง เค หรือ โฟร์ เค นะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็ให้ภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่มีราคาให้ด้วยคันนี้เก้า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 นะครับเปิดได้ไหมเอ้ยเปิดได้ด้วย เฮ้ยคันนี้เปิดได้ด้วยอ่านะครับอันนี้ยังเป็นขับสองนะครับไม่ใช่ขับสี่นะครับอันนี้นะครับ นี่กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องตัวใหม่นะครับเป็นกล้อง โฟร์ เค ตัวใหม่นะครับอ่าก็สวยงามหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแล้วก็เบาะนะครับ สวัสดีครับดุดันมากครับโอเคครับขอบคุณครับพี่ตินนะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเบาะตัวที่เป็นเบาะวัสดุผ้าลายใหม่รอบเนี่ยผ้ายางผมต้องบอกว่าผ้ายางเขาถูกออกแบบมาใหม่นะผมจะดึงออกมาให้ดูนี่ครับมันมีลิ้นสำหรับเอาไว้สอดให้ตรงนี้นะครับก็คือป้องกันไม่ให้ผ้ายางมันเลื่อนแล้วก็ผ้ายางเนี่ยเป็นตัวขึ้นรูปนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานและมีสัญลักษณ์ Hilux ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ได้ทุกรุ่นเลยสำหรับตัวที่เป็น อ่าทราเวลใหม่ นะครับนี่เห็นไหมครับอันเนี้ยอันนี้เขาไม่สอดนี่เขาต้องสอดนะจริงๆเขาต้องสอดนี่ผมสอดให้เรียบร้อย <laughs> นะครับเขาผมสอดให้เรียบร้อยนะครับก็ อันนี้ปรากฏว่าเป็นประมาณนี้นะครับโอเค นี่นะครับแล้วก็ติดครับเพจต่างๆให้เรียบร้อยนะครับตรง นะครับก็มีการตกแต่งตกแต่งให้นะครับมีแต่งฝา นะครับมือจับ นะครับมือจับที่เป็นสีดำกาบด้านข้างนะครับผมให้ดูคร่าวๆนี่ ตัวฝาครอบกับมือจับด้านข้างนะมือจับด้านข้างกับกรอบ ครอบด้านข้างนะครับมือจับนะครับ กันศาสตร์นะครับชุดแต่ง Carismo นะครับหรือ accessory นั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของฝาครอบ ถังน้ำมันนะครับแล้วก็มี liner ให้นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น liner ซึ่งตัวนี้ผมต้องบอกว่านี่ตัว liner นี่ผมให้ดู liner liner อ่านี่เขาใส่ตัวที่เป็นผ่อนแรงฝาท้ายให้ด้วยนะครับผ่อนแรงฝาท้ายด้วยอันนี้ของเขาหลุดนะเนี่ย นี่ของเขาหลุดนะเนี่ยผมใส่ให้เขาคืนนะเนี่ย อันนี้เขาจริงๆเขาต้องทีมงานเขาต้องมาใส่นะ นี่มีโช้คอัพนะครับ โช้คอัพผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ มีให้ที่เป็น accessory นะครับ ก็ติดตั้งให้เป็นน้ำหนักมันจะเบาขึ้นนะครับ เป็นไฮดรอลิกนะครับเนี่ยแล้วก็มีตัว liner ให้ที่เป็น liner ที่แบบไม่เต็มนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีอยู่แล้ว ก็คือเป็นเฉพาะแผ่นตรงนี้ แต่เป็น liner ชนิดน่าจะเป็นแบบ A นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ อ่า นะครับ อันนี้สำหรับตัวที่เป็นตัว Prerunner นะครับ ตัวแต่ง ตัวนี้คันนึงนะครับ เป็นตัวแต่งจาก น่าจะเป็นจากสำนักแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า ที ซี ดี Asia ครับ นี่ อันนี้เป็น wrap sticker นะครับ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีรถนะครับ ให้นี้แล้วก็ทำเป็นสไตล์ดุดันออฟโรด ในเรื่องของทั้งตัวสเกิร์ตกันชนนะครับ รวมถึงตัวแหนงยางต่างๆ แล้วก็ตัวสีรถต่างๆด้วยนะครับ ก็มีการตกแต่งนะครับ ให้ดูสวยงามมากขึ้นตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นสีหนึ่งด้านหลังเป็นสีหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันจะเห็นสีแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ติด snorkel นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีที่ตะขอต่างๆ ไว้ลุยออฟโรดได้นะครับ เพราะตรงนี้เขาเป็นเครื่อง สองจุดแปด อยู่แล้ว แล้วก็น่าจะเป็น โฟร์ wheel ด้วยสำหรับตัวนี้แต่งใส่ยางใหญ่เลยนะครับ โอ้ก็ Hilux Overland แล้วก็คันนี้อีกคันนึงครับ อันนี้เป็น part จี อาร์ ที่ใครหลายๆคนบอกว่าชอบ ก็คือมีแท้งใต้ท้องนะครับ เป็นตัว จี อาร์ สีแดง มีครอบให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง เปลี่ยนแม็ก เช่นเดียวกัน แม็กก็เป็นของ จี อาร์ นะครับ แล้วก็บันไดข้างที่เป็น จี อาร์ ครับ นี่สวยงามนะครับ ใหญ่นะครับ เป็นชุดตกแต่ง จี อาร์ Sport นะครับ มีอะไรบ้าง ก็มีกันชนหน้า แล้วก็มีพวกกันชนหน้าสเกิร์ตต่างๆ ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว น็อตดุมล้อต่างๆนะครับ จากบริษัท ที ซี ดี Asia นั่นเองนะครับ นี่คือมาแต่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ด้านท้ายก็แทบไม่มีอะไรก็เหมือนเดิม standard มาตรฐานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่งในเรื่องของตัวที่เป็นตัวล้อแม็ก อ่าตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็ตัวบังโคลน แล้วก็บันไดข้างนะครับ ภายในไปดูซิมีอะไรไหม ภายในไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ยังเป็นคงเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น Prerunner เนาะไม่ได้ตัวที่เป็นขับสี่นะครับ อ่ะ น่าจะหมดเท่านี้ ส่วนด้านในงานนู้นก็จะเป็นสนามแข่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรถอ่าใช้แล้วคุณภาพดี แต่ว่าด้านซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของบูธ พี ที นะครับ พี ที Station ต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเลนโซนะครับ ใครพรุ่งนี้ถ้าใครมาถึงมาถึงก็มาได้แวะดูได้นะครับ ทั้งในตัวของเรามีวันที่ สอง วันนะครับ ก็คือ สิบห้า กับ สิบหก นั่นเองนะครับ ก็มีการแข่งขันยนต์ทางเรียบนะครับ ที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งก็แล้วกัน มานี่ครับ อ่า นี่รถหายไปคันหนึ่งที่อยู่ครบ ตัวนี้ก็เป็นบูธนะครับ ในเรื่องของตัว Performance จี อาร์ Gazoo Racing Thailand นะครับ Toyota Gazoo Racing Thailand ตัวนี้มันจะมีรถโคโรล่าจอดอยู่ ตัวนี้เขาเอาไปลงสนามนะครับ นี่เป็น Supra นะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Supra นะครับ นี่ซึ่งไม่มีขายแล้วนะครับ ก็ยังมีโชว์ให้เรามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาบอกห้ามจับด้วยนะ ให้ดูแต่ตามืออย่าต้องนะครับ เดี๋ยวรถจะเป็นรอย ประมาณนี้แล้วก็ได้ช่วยแชมป์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ไปแข่งนะครับ นี่ก็เป็นรถ จี อาร์ Supra เหมือนกันนะครับ เป็นรถที่ไปแข่งในสนามมา แล้วก็ได้รางวัลไปด้วยนะครับชัยชนะมาด้วยนะครับ เป็นเบอร์ สิบเก้า นะครับ นะครับ ก็บางครั้งเขาก็เอารถพวกเนี้ยไปลง ทำการทดสอบในสนามหรือเป็นการ drift โชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ใส่สปอยเลอร์ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็เขาบอกห้ามจับห้ามเปิดนะ เราแอบแอบส่องไว้หน่อยโอ้โหแอบแอบส่องอะแอบส่อง แอบส่องข้างในก็เป็นเบาะเป็น bucket seat นะครับ โอ้ยใครขับนี่ให้จะสนุกละ โอ้โห เต้นให้แบบแข็งกระด้างนะครับ ดูยางใหญ่มากนะครับ ดูยางใหญ่มากนี่ดิสเบรกยาง ยางนี่ไม่แทบไม่เหลือเหมือนไม่มีดอกยางนะครับ เป็นยางชนิดพิเศษก็แล้วกันเป็นยางเฉพาะแข่งโดยเฉพาะ นะครับ อ่านี่นะครับ ก็ตรงนี้ นะครับคันนี้คันหนึ่งเฮ้ยคันนี้เพิ่งเคยเห็น นี่ครับ Yaris Cross เฮ้ย Yaris Cross เอาไปแต่งด้วยเฮ้ยเท่ดีเท่ดีนะครับเอาไปแต่งแบบเป็นรถแข่งเลยนะครับโอ้นี่น่าจะไปแข่งมาเหมือนกันนะครับ เป็น Yaris Cross นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นไฮบริดหรือไม่ใช่ไฮบริดเนาะก็มียางเรื่องของยางนะครับแล้วดีไซน์การตกแต่งนะครับ นี่ใส่เบาะอ่า Recaro ต่างๆนะครับ มันสะท้อนนิดนึงอาจจะไม่เห็น อ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ยังไม่ได้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร นะครับ ก็เป็น มีชื่อนักแข่งนะครับ อ่าให้ นี่นะครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มันก็จะมีเกมให้คุณเล่น อันนี้เป็นอะไร Yaris A-Type นะครับ A-Type ของตัวแต่ง จี อาร์ นะครับ ก็อาจจะเป็นรถ safety car หรือเปล่า นี่นะครับแต่งตกแต่งคาร์บอนต่างๆนะครับ ก็มาดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจพรุ่งนี้ก็จะมีรถโชว์มีอะไรต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของ อ่ากระซูนะครับ ก็คือคอลเลกชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อแจ็คเก็ต พาโวลงไปขับในสนามไหมครับ ไม่ไม่ลงครับ ไม่ลงครับพี่ตินครับ ไม่มีนะครับ ตอนนี้มี Vios มี A-Type ต่างๆมี Corolla Altis มีกระบะ Revo นะครับ นะครับมามาลงรอบนี้ไม่มีนะครับ ก็มีหมวกขายมีเสื้อยืดมีเสื้อโปโลนะครับ มีแก้วน้ำ นะครับ มีเสื้อมีหมวกอ่านะมีกางเกงด้วยรอบนี้มีกางเกงขายด้วยนะครับ มีกางเกงทั้งเกงขาสั้นกางเกงขายาวนะครับ มีขายให้นะครับ มีเสื้อแจ็คเก็ต มีเสื้อเป็นเสื้อที่ใครเป็นเสื้อโปโลนะไอ้ใช่ใช่เสื้อหนาวเสื้อกันหนาวแล้วมี hood ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบแล้วก็มีเสื้อแขนยาวมีร่ม นะครับ ก็มีให้กระจกให้ลองมีขายนะครับ ซื้อได้นะครับ ก็จะมีราคาบอกไว้ว่าราคาตัวเท่าไหร่นะครับ อันไหนมีมีขายบ้างไม่มีขายบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับ นี่มีราคาบอกหมดเลยว่าเท่าไหร่นะครับ ป้ายของคอแก้วน้องแก้วน้ำ ซื้อสองตัวพันสามนะครับสี่ซื้อสองตัวพันสองนะครับ หรือจะซื้ออันนี้นะคะ ไม่ทราบนะครับ ไม่มีครับไม่มีครับตัวตัวที่คานิวาลตัวนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ย
ไม่มีอ๋ออันเป็นเป็นงี้มีครับ
ถ้าถ้าตัวที่โชว์อะมี
ตัวโชว์โชว์มีครับ แต่ถ้า
แล้ว
หลายคนบอกว่าสักอยากได้ตัวที่เป็นตัวนี้มันไม่มี
อ่าแจ็คเก็ตอะไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นตัวถ้าตัวนี้มีขายอยู่ครับ อ่านะครับพอดีมีลูกค้ามาถามวันนี้ก็มี information ในเรื่องของสนามแล้วก็ตัวนี้เป็นในเรื่องของมีคอนเสิร์ตนะครับต่างๆการแสดงของน้องๆนะครับแล้วก็นี่มีตารางเรื่องของเวลานะครับ จะเริ่มแข่งขันกี่โมงทำการซ้อมวันไหนสิบห้าวันนี้วันเสาร์สิบห้าทำอะไรบ้างแล้วก็สิบหกก็จะเปลี่ยนไปตามตารางนะครับก็มาดูได้แล้วก็เป็นจุดในการสนามแข่งแล้วก็จุดที่จะไปดูต่างๆนะครับว่ามีเส้นทางเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟมีร้านอาหารพวกนี้ก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะครับมีข้าวปลาแกะมี กาแฟ Together Coffee นะครับมีบูธพันธมิตรทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นสนามแข่งนะครับก็นี่แบบกองบริการ มีป๊อปคงป๊อปคอร์นให้นะครับก็มีบูธให้ถ่ายกิจกรรมร่วมด้วยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับมีงานพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงจริงๆแล้วตั้งแต่เที่ยงแล้วกันเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ก็พาเดินในส่วนของ กิจกรรมด้านนอกก็แล้วกันส่วนสนามแข่งไม่ได้เข้าไปแล้ว อันนี้เป็น Pit Service Challenge นะครับก็เป็นการแข่งขันน่าจะเป็นการแข่งขัน ถอดยางหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อ่าถอดยางหรือทำอะไรสักอย่างจุดแข่งขันมีแข่งขันด้วยนะครับพรุ่งนี้ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นแข่งขันถอดยางทำอะไรสักอย่างเหมือนกันทั้งสองจุดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขัน นะครับจุดประเทศต่างๆนะครับก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับนี่ใครอยากที่จะเป็นนักแข่งนักกีฬานะครับก็สามารถมาลงชื่อสมัครได้นะครับมีการแข่งขันได้ด้วยนะครับก็ได้ประกาศนียบัตรด้วยนะครับนี่คุณปังปอนนะครับได้ประกาศนียบัตรมานะครับก็เป็นโรงเรียนสอนขับนะครับแล้วก็มอบเกียรติบัตรให้ก็คุณก็สามารถขับได้ นะครับอันนี้บูธกระทรวงต่างๆบูธเลเอ่อเลนโซ่ต่างๆก็มานะครับอ่ะ โอเค น่าจะเพียงพอแล้ววันนี้นะครับผมพาเดิน พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้อ่ะยังไงก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการใครที่เข้ามาชมวันนี้ขอลงไลฟ์เท่านี้ก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับว่าบรรยากาศภายในงานที่สมบูรณ์แบบเป็นยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สามีให้แล้วก็อย่างเวลาเราพูดชื่อ dealer อ่ะเรา